ผมจะไปไหว้พระนะครับ แล้วก็ไปกางเต็นท์ริมน้ำช่ำๆหน่อยๆ สวัสดีครับวันนี้เจอกันนะครับ เที่ยวจังมึงครับวันนี้เจอผมไม่ใช่เดียวนะ วันนี้ผมจะไปไหว้พระนะครับ แล้วก็ไปกางเต็นท์ริมน้ำช่ำๆหน่อยๆไหว้พระที่เยอะที่สุดเคยไหว้นะ15 วัดอะในอยุธยา เดี๋ยวไปดูมาว่ามันมีวัดอะไรบ้าง แล้วผมจะไปกับใครอะไปดูกันแต่ไม่มีพี่เบียร์แน่นอนเดี๋ยวผมขอเดินทางก่อนนะ ว่าผมจะไปวัดอะไรบ้างติดตามชมนะครับโอเคครับวันนี้มาถึงบ้านพี่กรณ์แล้วผิดแผนนิดหน่อยสิริบอกเลยวัดไปพรุ่งนี้ค่อยลุย เริ่มวัดแรกพรุ่งนี้เลยแต่น่าจะไม่ครบ15 วัดหรอก แต่ก็น่าจะได้ประมาณ9 วัด10 วัดอะ ต้องไปลุยพรุ่งนี้ใหม่แล้วครับโอเควันนี้มันเย็นด้วย4 โมงเย็นแล้วมาถึง โอเควันนี้ก็นอนบางปะอินก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ไปเริ่มออก8 โมงโอเคครับเพื่อนออกไม่เช้าแล้ววันนี้เมื่อคืนหนักไปหน่อย ออกสาย
ไอ้เหี้ย
<laughs> จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วก็ไปไหว้พระไม่ครบเรา15 วัดเอาสัก9 วัดพอดูแล้วโอเค
กาวัดก็จะถึง
ไปครับออกเดินทางไปถึงนู้นก็น่าจะเย็นๆพอดีเนี่ยอากาศดีๆแน่เราวางแผนไว้หมดแล้วมันเป็นแผนการใช่ไหมล่ะ ไปครับ go to วัดแรกกันถึงแล้ว นี่คือข้ามมากินกาแฟนะครับเพื่อนๆนี่ร่มรื่น นะครับนี่คือร้านกาแฟนะครับ ช้อนชิมดิ
กูนี่โตมากับช้อนเงินช้อนทองมึงเห็นไหมเนี่ย
ห้ามช้อนเงินช้อนทอง
คาบช้อนเงินช้อนทองออกมาเลยนะกู
เอางี้
ให้กินเดียวน้ำส้ม
เดี๋ยวได้ช้อนเงินครับ
ไงมั่ง
ไอ้เหี้ยเพิ่งจะเข้าถามกูแล้ว
<laughs> มึงไม่ได้แบบใส่อวยไงบุ้มยังไม่ได้เข้าปากเลยมันเคี้ยวเลยอร่อยมากเลย
ละมุนลิ้นเนี่ย
นี่มั่งดิกูว่ามั่งดิกูว่าจะไม่กินแล้วนะเห็นกินกันอยากกินนะ
อันนี้ลูกไอ้นี่นะ ที่ขายยาตามเยาวราชอะไรนะ
เกาลัดเหรอ
สลัด
เดี๋ยวมันนิ่มแต่มันไม่หวานมาก
มันมาคาเดเมีย
โอเคครับตอนนี้มาถึงวัดแรกวัดพนัญเชิงนะครับ วัดไหว้หลวงพ่อโต แห่งอยุธยานะครับคนเยอะมากวันหยุด ดู เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในไปไหว้ หลวงพ่อโตกันนะครับ ก็ไปไหว้หลวงพ่อโตมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะไปให้อาหารปลาเอา แล้วก็ไปวัดอีกวัดต่อไปนะครับ โอ้ย
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะ
ไอ้แดงๆนี่คือปลาอะไรนะตะเพียน
ปลาตะเพียนหางแดง เอ๊ปลาเยอะมาก ได้ไปตาปลาเค็มสักตัว
เอาวะเอาละ เย็นนี้เลยนะเราได้เย็นนี้เลยนะ
แค่นี้นะ
เฮีย
อาหารนะ โอ้ย
ทำไก่มาไอ้สัตว์กะจะมาแดกแขมแดกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แดกมาแล้ว ถึงวัดที่สองนะครับ วัดใหญ่ เจดีย์อยู่ข้างหลังผมนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน วัดที่สองก็วัดใหญ่ชัยมงคลเนาะวัดที่เขาจะต้องมาไหว้กันคนทั่วไป ก็ข้างบนก็จะเป็นกุพระอะผมเคยขึ้นไปแล้วจะไม่ขึ้นแล้วกันมันร้อน เดี๋ยวไปวัดที่สามเลย วัดพญาติการามนะครับ ไปครับโอเคเดินทางกันต่อนี่มันบ่ายจะบ่ายสามแล้ว ยังไม่ได้ออกจากอยุธยาเลยโอเคครับเดินทางครับ โอเคครับเราก็มาถึงวัดที่3นะครับวัดพญาติการามครับหลวงพ่อกันโอเคครับไปเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันกันดีกว่า เราก็เสร็จกัน3วัดแล้วไหว้หลวงพ่อแล้วแล้วก็เดี๋ยว ต่อไปเราจะไปวัดสแกหลวงปู่ดูนะ อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ยิงยาวเดี๋ยวไปวัดพานนกแล้วก็เดี๋ยวไปที่พัก วันนี้ออกเที่ยงก็น่าจะได้แค่5วัดแหละครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีเวลาเดี๋ยวขากลับผมจะแวะทางนู้นพวกวัดตะโกวัดสเตอร์ โอเคครับไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ครับเรามาถึงวัดที่4แล้วนะครับวัดสแกหลวงปู่ดูนะ โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่กันแล้วก็ ไปดูข้างในว่าเป็นไงแล้วก็เปลี่ยนไปวัดต่อไป ครับวันนี้ก็ไหว้หลวงปู่ดูเสร็จแล้ววัดที่4ครับเดี๋ยวเราไปวัดพานนกอีกวัดหนึ่งครับเหมือนมีเจดีย์พระเจ้าตากสินอยู่หรือไงเนี่ยนะผมอยากไปเป็นพิเศษแล้วกัน โอเคผ่านพอดีเดี๋ยวแวะไป โอเคครับเราไปวัดที่5กันต่อเลยครับ ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะครับอนุสาวรีย์พระเจ้าตากที่วัดพานนกนะครับ เดี๋ยวลงไปไหว้ท่านสักครู่แล้วก็เราจะเดินทางต่อนะครับ เป็นวัดที่5นะครับวัดพานนก วัดที่5แล้วก็ สำเร็จแล้วนะ จาก15วัดเหลือ5วัดนะผิดแผนอย่างมากเลย เดี๋ยวเราไปที่พักแล้วกันที่สระบุรี ครับว่ามันจะ เขาบอกว่ามัน walk in อย่างเดียวอ่ะเราต้องไปวัดแล้วกัน โอเคครับไปเดินทางต่อ โอเคครับมาถึงแล้วลานกลางเต็นท์นะครับก็จะประมาณในสวนไผ่ มีแต่ต้นไผ่นะ
เหมาลานครับพี่ก๊อฟพาผมมาเหมาลานนะครับ
ไงรอน พี่ก็บอกว่ามีแค่2เต็นท์นะมี2คน โอเควันนี้ก็เหมาลานเดี๋ยวเราไปหาแหล่งปักหลัก แล้วก็จะลงสมอกันแล้วก็จะทำอะไรกินนิดหน่อย โอเค เขาบอกว่ามี2เต็นท์เหมาลานถ้ากางเต็นท์80 บาท แต่ถ้าใช้ไฟด้วยเพิ่ม20แต่เราไม่ได้ใช้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวขอปักหลักหน่อย น้ำกำลังไหลก็มีนะน้ำมีให้เล่นนะ เหมาลานนะครับ นึ่งข้าวเหนียวแล้วดูดิจะทำอะไรกับข้าวเหนียว นี่ หายไปนานข้าวเหนียวมีคลิปเดียวแล้วก็มาโผล่ ขี้เกียจนานไง
ข้าวเหนียวหายไปนะ
หุงข้าวไวกว่าโอเคเดี๋ยวเรา ทิ้งไว้เลยแล้วก็ จิบหน่อยเลยจะเล่นน้ำ วันนี้แม่งร้อนมาทั้งวันแล้ว
เหมาลาน
ทริปไม่มามีพี่ก็มาอีกเต็นท์นึง เกือบเหมาลาน ก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศ นิดหน่อยแล้วก็ นอนพักผ่อนคืนหนักทริป15วัดก็ได้5วัด หายไปตั้ง10วัดโอเคก็ เดี๋ยว ขออนุญาต ทำครัวแป๊บ โอเคครับเดี๋ยวเล่นน้ำ อ้าวแล้วข้าวเหนียวเราเสร็จแล้วนะครับ
มาหลุดแล้วล่ะ แตนแตนแตนวะไอ้เหี้ย
นี่ไง ยังก็จะยิ่งกูซื้ออีกอะคำขายข้าวเหนียวขายเด้อ
นี่ไงวะ
ไก่เราเสกมาครับ <laughs> มาเย็นครับทอดไม่ทานครับซื้อข้างหน้าพอดีเลยชิ้นละ35สับพร้อมเลย
อืม
ให้พี่ค้อนชิมนะครับ
อืม อืม
ปั้นไม่ติดมือด้วยเป็นไง มือผมก็สั่นอะจะกินบ้างฮะ เอาสิ
เดี๋ยว
เอาดิ
จะขายข้าวเหนียวแต่ทำไมกูเลือกไก่ยังวะ
<laughs>
อืม
เด็ดไหม
อื
ตามด้วยเบียร์เย็นๆเอาหอนไม่ดีน้ำมะตูม
ม
โอ้โห สดชื่นนะอากาศเริ่มเย็นนะฮะ แต่เหมือนจะมียุงอ่ะต้องเตรียมยากันยุงหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่
แต่โอเคอ่ะ
คืนนี้น่าจะสบาย
น่าจะนอนสบาย ครับคืนนี้เราก็ปาร์ตี้กันยาวๆครับมีข้าวเหนียวกับไก่ ทอดนะครับ รอดตายครับคืนนี้ ข้าวเหนียวเรารอดนะครับจริงๆทำขายได้เลยจริงๆไม่อยากจะคุย แต่ยังแช่นานเนี่ย
เออ
แช่เกือบ10 ชั่วโมงอ่ะ
วันนึงอะ
โอเค เราก็ ดื่มด่ำก่อนบรรยากาศโอเค แล้วเจอกันเช้านะครับพรุ่งนี้ สวัสดียามเช้าครับตอนนี้ประมาณ7 โมงเช้านะครับ เมื่อคืนลมแรงมากเลยที่นี่ ถ้าผมไม่ทับ ไม่นอนอ่ะ ปลิวของกระจายหมดเลยเมื่อเช้า แต่อากาศดีครับเมื่อคืนแต่ลมแรง รอบก็ประมาณ มีแต่ต้นไผ่ โอเคเดี๋ยวเริ่มเก็บเดี๋ยวนั่งจิบโอวัลตินสักแป๊บแล้วเก็บของ กลับบ้านกันนะครับโอเคนะจ๊ะ มาออเดิร์ฟเช้าไข่ไอ้นี่ไม่ใหม่ซีอิ๊ว โอ้โห ลองท้องมาก่อน กินเสร็จก็ เก็บของเก็บเต็นท์ กลับบ้าน นะจ๊ะ ที่นี่ก็มีน้ำให้เล่น มีไฟใช้ฟ้าใช้ค่ากลาง80 บาท ไฟฟ้า20ก็อากาศดีครับเมื่อคืนแต่ลมแรงไปหน่อย ถือว่าดีในราคานี้ นะครับที่กางเต็นท์ในนี้แม่งก็150 200แล้ว ที่มีไฟฟ้า โอเคครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเก็บของสักแป๊บนึงครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ ตากแม่ฮ่องสอนกำแพงเพชรนะ มีไป4ลำ spoil ไว้ก่อนเลย ไปขึ้นกอเซโลนะ แล้วก็กลับไปไหนต่อก็รอดูกันอีกที มีผมไปพี่คอน บางจื้อ แล้วก็พี่เบียร์นะครับ ไป4ลำ แล้วติดตามชมคลิปหน้านะครับว่า เป็นยังไงบ้างว่าจะขึ้นกันไหวไหมหรืออะไรยังไง ก็คลิปนี้ก็มา soft ๆก่อน เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปครับ บ๊ายบาย
คลิปนี้เราจะเดินทางไปพิชิตกอเซโล
เอาละ
เฮ้ยบังตรงนี้ป่ะที่เขาเรียกว่าคอเซโล ที่เพราะว่าช่องอะไรนะถูไถแอลสไลเดอร์เขามาไง บอกให้
เขามากันกี่ชั่วโมงวะ
3 ชั่วโมง เนี่ยเรามาครึ่งชั่วโมงเอง กี่โมงพี่ทางเหรอวะมาพี่ทางเหรอวะ
ดูเลย
หากินเอ้ยมันใช้เวลาแค่ ชั่วโมงกว่าเองวะ